เมื่อคืนก่อนเนี่ยปลุกเสกคุณปลัดขิกทั้งหมดที่อยู่ในขันเนี่ย แล้วก็จับสายสิญจน์ในตรงเนี้ยขึ้นมาแค่เนี้ย จับไอ้สายสิญจน์ตรงเนี้ย แล้วบริกรรมปลุกเสก เนี่ย จับแค่สายสิญจน์ตัวเนี้ย บริกรรมปลุกเสกปลัดขิกที่อยู่ในนี้หมด ปรากฏว่า ไม่รู้ทำไม ช่วงที่เคลิ้มสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้ว่า กำลังนั่งสมาธิปลุกเสกเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับ สายสิญจน์เนี่ยตึงมือมากเลย แล้วมันก็ดึงเหมือนกับมันดึงเนี่ยออกมาทั้งพวงแบบนี้เลย ของทุกอย่างเนี่ยที่ไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่ออกมา สายสิญจน์ที่อันเนี้ยออกมาหมด ทั้งสายสิญจน์อันเนี้ยออกมาหมดเลย ถึงปลายเนี่ยออกมาหมด แล้วก็ปลัดขิกทั้งหมดเนี่ย ปลัดขิกทั้งหมดเนี่ย กระเด็นออกมาหมดเลยเนี่ยทั้งพวงเลยออกมาอย่างเงี้ย มันออกมาหมดเลยเนี่ย เรารู้ด้วยนะตอนที่เราหลับตาเนี่ยว่าปลัดขิกตัวไหนอยู่ตรงไหนเราลืมตาตัวเนี้ยอยู่ข้างตัว นอกนั้นก็จะอยู่ข้างๆลำตัวข้างๆตัวเราหมดเลย แต่ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กนี่ไม่ได้โดดออกมานะ ไอ้ตัวเล็กพวกนี้ไม่ได้โดดออกมา โดยเฉพาะไอ้ที่เป็นสายๆเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมาออกมา หลุดออกมา อันนี้ก็หลุดออกมาเนี่ย อันนี้ก็หลุดออกมา เนี่ยพวกเนี้ยหลุดออกมาหมดเลย แล้วมันกระเด็นไอ้นี่ออกมาแบบไอ้นี่มันก็ออกมาแบบอยู่เรารู้เลยนะตอนเราหลับตาอยู่นะเรารู้เลยมันอยู่ตรงไหนเราคว้าเราจับเลยทันที รู้เลยมันอยู่ตรงไหน ไอ้นี่ก็หลุดออกมาเหมือนกันตัวนี้ งงมากเลย แล้วพอเรามาปลุกเสกใหม่อีกทีก็ไม่มันก็ไม่ออกมาอีกนะไม่กระเด็นออกมา เราจับไปกองเหมือนเดิมเนี่ย จับไปกองเหมือนเดิมอย่างเงี้ย แล้วเราก็ปลุกเสกเอาสายสิญจน์เนี่ยมา เอาสายสิญจน์มาใส่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเนี่ยจับสายสิญจน์ลงมาอย่างเงี้ย เอามากองไว้เหมือนเดิม มันก็ไม่กระดอนออกมา แล้วมันออกมาได้ยังไงเนี่ย แล้วเราพยายามปลุกมันใหม่มันก็ไม่กระเด็นออกมาแล้วเนี่ย ทำไงมันก็ไม่ออกมันออกมาได้ยังไงเนี่ยสงสัย ออกมาเป็นพวงเป็นแถวอย่างเงี้ยออกมาเป็นเส้นเส้นพวงอย่างเงี้ยเป็นแถวแถวออกมาอย่างเงี้ย เอามากองอยู่ข้างนอก เนี่ยไอ้นี่ก็ออกมาไอ้ตัวนี้โดดเดี่ยวนี้ก็ออกมา ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยเรารู้เลยเราหลับตาอยู่เราลืมตาเรามือความปั๊บตรงข้างๆตัวรู้เลยอยู่ตรงนั้นนะจับได้เลย แต่ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไล่สายสิญจน์พวกนี้ในสายสิญจน์พวกนี้จะไปดึงมันออกมาได้ไงวะเนี่ย ถ้าดึงออกมาเนี่ย มันก็ต้องออกมาเฉพาะสาย ห้อยๆมาอย่างเงี้ย มันต้องออกมาทั้งกระจุกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย งง บอกไม่ถูก เนี่ยมันสายสิญจน์มันก็มัดอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราจะให้เราตอบว่าไงวะเนี่ย ละเมอหรือเปล่าก็ไม่ละเมอนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งอยู่บนหัวเตียงอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ตอนสับประงกอะตื่นสับประงกอะรู้ตัวเสร็จเนี่ยตอนนั้น รู้สึกว่า มีพลังบางอย่างวิ่งตามสายสิญจน์เนี่ย แล้วมันก็เรารู้สึกเลยนะมันกำลัง เหมือนดึงเหมือนตกปลางั้นหรือตกปลาว่าแล้วสักพักกระเด็นออกมาทั้งพวงเลย งงจริงๆนะ บันทึกไว้เป็น เอาไว้เป็นความจำเป็นความทรงจำ